ท่านสามารถรับชมสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ได้ที่ พี เอส ไอ ช่อง ยี่สิบสอง ไอ พี เอ็ม ช่อง ยี่สิบสอง ดี ที วี เอช ดี วัน ช่อง ห้าสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ด Sunbox ช่อง ยี่สิบสี่ ซี ที เอช ช่อง สอง และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ
พอวิ่งมาได้สักพักหนึ่งอะค่ะก็เห็นเขาบอกว่าให้หมอบหมอบผู้หญิงให้หมอบผู้หญิงมีข้างในมีสี่ห้าคนก็เลยนอนราบเลยจากนั้นก็มีเสียงปืนโอ้เยอะมากเหมือนปืนกลนะคะแต่เห็นเห็นกลุ่มผู้ชายเขาบอกว่ามันหลายกระบอกแล้วก็ไม่เห็นอะไรอะเห็นแต่ว่าสแลนข้างๆรถค่ะเป็นรูเป็นรูเป็นรูแล้วก็มีความรู้สึกว่าที่เท้าเนี่ยมีเศษไม้อะไรกระเด็นตอนแรกคิดว่าโดนโดนยิงแล้วคงจะไม่ใช่เพราะเราไม่เจ็บอะไรก็ปรากฏว่าเป็นอาจารย์สุทินพอมองดูแล้วอาจารย์สุทินตรงนี้เหมือนกับโบเลยอะค่ะแล้วแล้วมีเลือดไหลมาเรื่อยๆแล้วก็ร้องไห้มาตลอดทางแล้วก็ ก็ยังถูกไล่ยิงอยู่นะคะทีนี้คิดว่าเขาคงจะพยายามยิงยิงยางรถให้ให้รถไม่สามารถไปได้เพราะว่าสังเกตได้จากคนขับเนี่ยจะขับสวิงเนี่ยตลอดเลยค่ะตลอดจนเราตัวเอ็นตลอด ถ้าเขาสามารถยิงยางได้สำเร็จนะคะรับรองว่าทั้งคันไม่รอดค่ะ